ພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາทำบุญเนาะ บริจาคโลงศพครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้อง ฮะ ส่งไปภาคใต้เหรอ อ๋อ ตรงหาดใหญ่นั่นเหรอ เออ ดี ดี ดี
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ สวัสดีค่ะ ພີ່ນ້ອງจ๋າ ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວດອນສາວຕຸກອີກຄືເກົ່າເດີ້. ມາມື້ນີ້ກໍມາພໍ້ກັນໃນວັນທີ 5 ຂອງການຢູ່ພັດທະຍາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລະມື້ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ພາກັນໄປທ່ຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືມື້ນີ້ນະ ຈະພາກັນໄປທ່ຽວຢູ່ທີ່ວັດ. ນ້ອງ ບົດເຮົາມາແລ້ວ ເອື້ອຍລ້ຽງບົດໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈ້າ ຢູ່ແຖວນີ້ບໍ່ມີແທັກຊີເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຕຸກກໍແປກ ຄືບໍ່ມີແທັກຊີ. ບໍ່ ຢູ່ແຖວຊອຍນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ແລ່ນເຂົ້າມາ. ແຖວຊອຍແບບນີ້ເຂົາເຈົ້າບໍ່ແລ່ນ. ເຮີ້ຍ ມີແລ່ນເຂົ້າຢູ່ເດ້ນະ. ໂອ້ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປພີ່ນ້ອງ.
ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ໂອ້ ດອກໄມ້ງາມແມ ນີ້ດອກອັນນີ້ພໍ ດອກທີ່ເຮົາເອົາໄປປູກຫັ້ນເນາະ.
ວ້າວ ວ້າວ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ຈັກວັດຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວຕຸກບໍ່ຮູ້ຈັກຊື່ແມ. ເອົາລະຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ. ໂອ້ ລຸງ ພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາມາຈຸດທູບກັນ. ໄມ້ໃສ່ ເອົາໃສ່ລູກ ເອົາໃສ່ ເອົາໃສ່ລູກ ເອົາ ຕາມມາ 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 ນີ້ ໃສ່ນີ້ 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 ເອົາໃສ່ ໃສ່ ຈຸ ຈຸນຳ ຈຸນຳ ຈຸ ເຕົາ. ບ່ອນນີ້ບ່ອນເພິ່ນລອຍບົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວຕຸກເອີ້ນຜິດ ເອີ້ນຖືກບໍ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າລອຍບົວເນາະພີ່ນ້ອງນີ້.
อันนี้คือเต่า เต่าเทวดาเหรอเนาะพี่น้องเนาะ สวยอะ มาไหว้พระกันพี่น้อง ພໍ່ໃຫຍ່ເບິ່ງຫຼານແດ່ເດີພໍ່ໃຫຍ່. ติดทององค์พระกันเนาะพี่น้องเนาะ ทำบุญกันจ้าพี่น้อง โอ้ย อ้ายแพง ลูกอ้ายแพง อันนี้ ดีเอ้ย ดี มาหยอดเหรียญนำเอื้อยนี่ลูก
เออ จอดจะมีรู โอเค จอดจะมีรูนะ โอเค
อ่ะ หยอด
เข้าไป
นั่น บ่ได้หยอดดอกน้องบัดนี้ เบิ่งกว่า กูกอดก็ดี
<laughs>
นี่เขียนใบบริจาคผ้าห่อศพเนาะพี่น้อง
ยกอธิษฐานเลยพ่อ
อธิษฐานเนาะพี่น้อง เลือกไอ้พระเนาะพี่น้อง สิ่งที่ใส่ เอาใส่แขนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้บูชาก็ได้เนาะพี่น้อง
ใช่ อันนี้จะทน ใช่ จะทน แต่อย่างนั้นบางทียืดไปยืดมาก็ขาด
พี่น้อง เฮามาทำบุญเนาะ บริจาคโลงศพครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้อง ฮะ ของส่งไปภาคใต้เหรอ อ๋อ ตรงหาดใหญ่นั่นเหรอ เออ ดี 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 เราทำบริจาคโลงศพไปเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ผ้าขาว ผ้าขาว 10
10 ผืน
10 ผืน
แล้วก็โลงศพเหรอ
โลงศพ
อ๋อ ทำ
10 ผืน
ผ้าห่อศพ
เออ ผ้า
ผ้าห่อศพ เราบริจาคผ้าห่อ
3,000 บาท
3,000 เหรอ เราทำบุญบริจาคผ้าห่อศพนะคะ ไม่ใช่โลงศพนะคะ สาวลาพูดผิด ทั้งหมดไป 3,000 บาทเนาะ นี่ อันนี้เขาเอิ้นวัดเนี่ย อ๋อ พ่อใหญ่ออกหน่อย วัดหนองจับเต่านะพี่น้อง เราสลากับเอื้อยพากันมาเฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง มาบริจาคผ้าห่อศพเนาะพี่น้อง ส่งไปภาคใต้ จังหวัดหาดใหญ่เนาะพี่น้อง ทั้งหมด 10 ผืนเนาะพี่น้องเนาะ นี่อยู่นี่เลย บริจาคผ้าห่อศพเนาะพี่น้อง ทั้งหมด 10 ผืน จำนวนเงิน 3,000 บาทเนาะ สาธุ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต
ไปพี่น้อง เฮาไปเที่ยวลานม้าต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขึ้นรถไปเลย ไปเที่ยวลานม้าจ้า